สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูมุกครูคณิตเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาไปหารจำนวนเต็มกันค่ะ โดยหลักการหารคล้ายการคูณเลย ก็คือถ้าเครื่องหมายเหมือนกันนะคะคำตอบจะออกมาเป็นบวกค่ะ แล้วก็ถ้าเครื่องหมายต่างกันคำตอบจะออกมาเป็นลบนะคะคำตอบเนาะนะคะ ดูที่คำตอบ อ่ะ ทีนี้ข้อที่หนึ่ง ห้าสิบห้าหารสิบเอ็ด ก็คิดง่ายๆเลย สิบเอ็ด อะไรได้ห้าสิบห้าคะ สิบเอ็ด ห้าเป็นห้าสิบห้า ตอบไปเลยปกติ ข้อที่สอง ลบเจ็ดสิบสอง หารด้วยลบสิบสอง กรณีเครื่องหมาย อันนี้เครื่องหมายเหมือนหรือต่างคะ เหมือนกันใช่ไหม เพราะมีลบกับลบใช่ไหมคะ อ่า มีลบกับลบ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะต้องออกมาเป็นบวกค่ะ ได้เป็นอะไรคะ สิบสอง อะไรได้เจ็ดสิบสอง สิบสอง ห้า หก สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง ใช่ไหม ข้อนี้ตอบหกค่ะ เครื่องหมายเหมือนเป็นบวกก็ตอบบวกหก ก็ค่ะ ก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกเนาะ อ่ะ ต่อไป สี่สิบเก้า หารด้วยเจ็ด เจ็ด อะไรได้สี่สิบเก้าคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า ใส่เจ็ด คำ เครื่องหมายของคำตอบ เครื่องหมายเหมือนหรือต่าง ต่างก็เป็นลบค่ะ อ่ะ ข้อถัดไป เครื่องหมายเหมือนหรือต่าง อ่ะ ต่าง ใส่ลบไว้ก่อนเลยก็ได้ สอง สอง อะไรได้แปด สอง สี่ แปด สอง อะไรได้สอง สอง หนึ่ง สอง ก็ตอบลบสี่สิบเอ็ด ง่ายไหมคะ วิธีการดูก็เช่นอย่างนี้นะคะ ลบเป็นเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบออกมาเป็นบวก อันนี้เป็นลบตัวหนึ่ง อันนี้เป็นบวกตัวหนึ่ง ก็เครื่องหมายต่างก็ออกมาเป็นลบเหมือนกัน อย่างนี้นะคะ พอเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนลองทำชวนคิดดูได้เลยนะคะ ว่าทำได้ไหม คำตอบตอบอะไร นักเรียนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ